มีปรากฏการณ์หนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นในกัมพูชาแล้วมันน่าสนใจมาก
ใช่ น่าติดตามเลยเรื่องนี้
คือมีแรงงานฝีมือดีจำนวนมากเลย ที่เคยทำงานในไทยมานาน เก็บเงินได้ก้อนใหญ่พอกลับบ้านไป
กลับไม่ได้เข้าเมือง
ใช่ พวกเขาไม่เข้าไปหางานในเมืองใหญ่อย่างพนมเปญแต่เลือกที่จะหายไปเลย คำถามก็คือพวกเขาไปไหน ทำไมเมืองหลวงที่น่าจะเป็นศูนย์รวมโอกาสถึงไม่ใช่คำตอบสำหรับพวกเขา
ก่อนที่เราจะไปคุยกันต่อ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม แล้วก็เปิดแจ้งเตือนช่อง KhuiHaiFang เอาไว้ จะได้ไม่พลาดประเด็นที่น่าสนใจแบบนี้
เอาประเด็นแรกก่อนเลยที่ชัดที่สุดน่าจะเป็นตัวจุดชนวนทั้งหมดก็คือเรื่องเงิน เรื่องค่าจ้างนี่แหละ มันต่างกันขนาดไหน
ต่างกันแบบเห็นภาพชัดเจนเลย คนที่ทำงานในไทยมาเป็น 10 ปี เขาจะคุ้นกับรายได้ต่อวันประมาณ 300-400 บาท
บางทีมี OT ก็ได้เยอะกว่านั้นอีก
ถูกต้อง แต่พอกลับไปกัมพูชาปุ๊บ ค่าจ้างงานประเภทเดียวกันในเมืองใหญ่เลยนะ อย่างพนมเปญจะเหลือแค่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 เรียว
ตีเป็นเงินไทยก็
ก็ประมาณ 150 ถึง 200 นิด ๆ เท่านั้นเอง
โห หายไปเกินครึ่งเลยนะ ทำงานหนักเท่าเดิม แต่เงินลดลงไปขนาดนั้น ผลกระทบมันคงไม่ใช่แค่ตัวเลขแล้วล่ะ
มันกระทบความรู้สึกเต็มๆ มีคนใช้คำว่า ขาดทุนทางใจ ซึ่งอธิบายได้ดีมากเลย มันไม่ใช่แค่คำนวณว่าเงินหายไปเท่าไหร่ แต่มันคือความรู้สึกว่าคุณค่าในฝีมือของเรา มันลดลง
ความเหนื่อยเท่าเดิม แต่ผลตอบแทนที่เคยเป็นมาตรฐานของเรามันไม่ใช่แล้ว
ใช่เลย ความรู้สึกเหมือนถูกลดชั้น มันเกิดขึ้นทันที
พอเจอค่าแรงในเมืองที่ไม่ดึงดูดใจแบบนี้ แล้วพวกเขาไปไหนกันต่อ
ทางเลือกที่คนส่วนใหญ่ทำแล้วก็เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย คือกลับไปที่บ้านเกิดจริง
ไม่ใช่แค่กลับประเทศ แต่กลับไปหมู่บ้าน กลับไปชนบทเลย
ๆ ใช่เลย พวกเขาคำนวณแล้วว่า ไปทำงานรายวันในพนมเปญมันให้ความรู้สึกว่าพอแค่กิน
คือได้มาจ่ายไปแทบไม่มีเงินเก็บ
ถูกต้อง ซึ่งมันไม่ต่างอะไรกับการอยู่บ้านที่ชนบทเลย
แต่การอยู่บ้านเฉยๆ มันต้องมีข้อดีที่เหนือกว่าแน่ๆ คนถึงเลือกทางนี้กันหมด
ข้อดีมันชัดเจนมาก การอยู่บ้านที่ชนบทหมายถึง มีข้าวกินฟรี น้ำฟรี ไม่ต้องเสียค่าเช่าห้อง
ต้นทุนชีวิตพื้นฐานแทบจะเป็นศูนย์
ใช่ ครอบครัวส่วนใหญ่ก็ทำเกษตร มีข้าวกินเอง มีแหล่งน้ำธรรมชาติ พอเทียบกับการต้องไปจ่ายค่าห้องแพงๆในเมือง มันเลยไม่มีเหตุผลต้องไปดิ้นรนให้เหนื่อย
แปลว่าเงินเก็บที่หามาจากเมืองไทย กลายเป็นเหมือนทุนให้พวกเขากลับไปใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องทำงานในระบบได้ช่วงหนึ่งเลยสิ
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เงินเก็บก้อนนั้นมันกลายเป็นเบาะรองรับชั้นดีเลยทำให้เขามีอิสระในการตัดสินใจมากขึ้น
เลือกได้ว่าจะพักก่อนหรือจะหาลู่ทางอื่น
ใช่ จะพักก็ได้ จะค่อยๆ มองหาธุรกิจเล็กๆ ในชุมชนก็ได้ ไม่ต้องรีบกระโจนเข้าตลาดแรงงานในเมืองที่ผลตอบแทนไม่คุ้มเหนื่อย พูดง่ายๆ ก็คือ เงินที่หาได้จากไทยกำลังอุดหนุนการไม่ทำงานในกัมพูชานั่นเอง
โอเค แสดงว่าสมการทางการเงินมันไม่ลงตัว แต่สงสัยว่ามันเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่ามีปัจจัยอื่นเกี่ยวกับตัวเมืองใหญ่เองที่ผลักพวกเขาออกไป
เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือคุณภาพชีวิตโดยรวมที่มันเทียบกันไม่ได้เลย เรื่องแรกที่หนักที่สุดคือที่พักอาศัย
ที่พัก
ใช่ ค่าเช่าห้องพักในพนมเปญบางทีแพงเกือบเท่ากรุงเทพ แต่สิ่งที่ได้กลับมานี่คนละเรื่อง
ต่างกันขนาดไหน
ห้องพักในกรุงเทพที่แรงงานอยู่ อาจจะไม่ได้หรูหราแต่ก็มีพื้นที่ส่วนตัว แต่ที่พนมเปญห้องเล็กๆ ห้องเดียว อาจจะต้องอยู่รวมกัน 6-7 คน
6-7 คนในห้องเดียวเลยเหรอ แล้วเขาอยู่กันยังไง มันฟังดูแออัดแล้วก็เครียดมากเลยนะ
มันคือการนอนเบียดกัน บางทีต้องผลัดกันนอนด้วยซ้ำ ซึ่งกระทบการพักผ่อนโดยตรงเลย
แล้วนอกเหนือจากความแออัดล่ะ
เรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐานก็เป็นอีกปัญหาใหญ่ หลายแห่งยังไม่มีน้ำประปาที่สะอาด ต้องใช้น้ำจากบ่อรวม
ซึ่งคุณภาพก็อาจจะไม่ดี
ใช่ บางทีก็มีกลิ่น ระบบไฟฟ้าก็ไม่เสถียรติดติดดับดับๆ ส่วนห้องน้ำก็มักจะเป็นห้องน้ำรวมอยู่นอกอาคาร ต้องต่อคิวใช้กัน
ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือการเปรียบเทียบกับมาตรฐานที่เขาเคยได้รับตอนอยู่ไทย ที่สภาพมันดีกว่ามาก
ถูกต้องเลย ในไทยโดยเฉพาะกับนายจ้างรายใหญ่ ที่พักที่จัดให้มักจะมีมาตรฐานดีกว่านี้เยอะ
มีน้ำประปาไฟฟ้าที่แน่นอน
ใช่ ค่าไฟก็ไม่แพงจนเปิดพัดลมหรือบางทีก็แอร์ได้ มีห้องน้ำในตัว เหล่านี้คือมาตรฐานที่เขาคุ้นชินมาเป็น 10 ปี
การต้องกลับไปเจอสภาพที่แย่ลง แถมค่าแรงก็น้อยกว่าครึ่ง
มันเลยเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ยากมาก มันคือการถอยหลังในทุกมิติของชีวิต
ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่การตัดสินใจของคนคนเดียวแล้ว แต่มันสะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น เป็นภาพรวมระดับโครงสร้างของประเทศเลย
ใช่เลย เรื่องนี้ชี้ไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างของกัมพูชาโดยตรง ประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงคือ ระบบที่ไม่ค่อยให้คุณค่ากับแรงงานฝีมือเท่าที่ควร
หมายความว่ายังไง
คือนายจ้างจำนวนมากพยายามจ่ายในอัตราที่ต่ำที่สุดเท่าที่ทำได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วย
พอแรงงานรู้สึกว่าฝีมือเขาไม่มีใครเห็นค่า เขาก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะอยู่ในระบบนั้น
ถูกต้อง
แต่บางคนอาจจะแย้งได้ไหมว่า นี่อาจจะเป็นแค่ช่วงเปลี่ยนผ่านของการพัฒนา เดี๋ยวพอเศรษฐกิจโตขึ้นทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นเอง
เป็นข้อโต้แย้งที่น่าสนใจ แต่ช่องว่างของคุณภาพชีวิตกับรายได้มันอาจจะไม่ได้แคบลงเร็วๆนี้ และที่สำคัญคือตัวแรงงานเองเขาไม่รอ
เขามีทางเลือกที่ดีกว่าในปัจจุบัน
ใช่ นั่นคือการกลับไปใช้ชีวิตในชนบทที่ต้นทุนต่ำ โดยมีเงินออมจากไทยค้ำจุนอยู่ ประเทศจะรอให้เขาเปลี่ยนใจกลับมาเองไม่ได้
แล้วในมุมของเมืองเองอย่างพนมเปญก็ดูจะยังไม่พร้อมรองรับแรงงานจำนวนมหาศาลขนาดนั้นด้วย
ใช่เลย เมืองที่ดูทันสมัย มีตึกสูงและฟ้า กลับยังขาดโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับคนทำงาน
ระบบขนส่งมวลชน ค่าครองชีพ
ทั้งหมดเลย ค่าครองชีพก็สูงสวนทางกับรายได้ และที่สำคัญคืองานดีๆ มันมีจำกัด เมืองเลยไม่สามารถเลี้ยงดูชีวิตคนทำงาน ให้มีคุณภาพได้ดีเท่ากับการข้ามไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้าน มันเป็นภาพที่ย้อนแย้งมาก
พอพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านมันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า เศรษฐกิจของกัมพูชาพึ่งพาเงินที่แรงงานส่งกลับมาจากไทยเยอะมาก การที่แรงงานกลับมาแล้วเลือกที่จะไม่เข้าระบบเศรษฐกิจในประเทศตัวเองแบบนี้ มันส่งสัญญาณเตือนอะไรบ้าง
มันคือสัญญาณเตือนที่ดังมาก ว่าโมเดลการพัฒนาที่พึ่งพารายได้จากแรงงานโพ้นทะเลเป็นหลัก มันอาจจะไม่ยั่งยืน
คือตอนนี้ประเทศได้ประโยชน์จากเงินที่ส่งกลับมา
แต่ไม่ได้ประโยชน์จากทักษะและประสบการณ์ที่แรงงานเหล่านี้สั่งสมมาเลย มันคือภาวะฝีมือไหลที่น่าเป็นห่วง
คนเก่งๆ มีฝีมือกลับมา แล้วไม่มีพื้นที่ให้เขาได้ใช้ศักยภาพ
ถือเป็นการสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่ของประเทศเลย นี่คือเสียงสะท้อนว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องหันมาสร้างงานและกระจายโอกาสให้คนในบ้านของตัวเองอย่างจริงจัง
สรุปแล้วเรื่องราวของแรงงานกัมพูชาที่กลับบ้าน มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเงิน แต่เป็นผลรวมของการคำนวณที่รอบด้าน ทั้งค่าตอบแทน คุณภาพชีวิต และศักดิ์ศรี
การตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายในชนบท จึงไม่ใช่การถอยหลัง
แต่เป็นการเลือกทางที่ฉลาดที่สุด เพื่อรักษาสิ่งที่พวกเขาหามาได้อย่างยากลำบาก นั่นคือมาตรฐานชีวิตและเงินออม ซึ่งเมืองใหญ่ในประเทศตัวเองยังให้ไม่ได้ ปรากฏการณ์นี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้เหมือนกันว่า อะไรคือดัชนีชี้วัดความเจริญที่แท้จริงของประเทศกันแน่ ระหว่างตึกสูงในเมืองหลวง กับความสามารถในการสร้างชีวิตที่ดี และมีศักดิ์ศรีให้กับประชาชนในบ้านเกิดของพวกเขาเอง KhuiHaiFang จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องทางของเราต่อไปด้วย